ว่าป้องกันสิว Blemish Control นะครับผม
<laughs> Blemish
เออ อ่ะโอเคอ่ะฝากหน่อยฝากหน่อย
อ่ะหนูฝาก
ครับก็ฝาก CeraVe ด้วยนะ cleanser เลยทุกคนก็สามารถไปเลือกใช้กันได้เลยนะครับว่าจะใช้สูตรไหน แล้วก็ฝาก Friend of CeraVe Cleanser ตัวน้อยๆคนนี้ด้วย แล้วก็ซี-นุนิวด้วยนะครับ งาน CeraVe วันนี้ด้วย เย้
อ่าอ่ะแล้วเพิ่งได้เจอกันอ่ะอัปเดตเรื่องแผ่นดินไหวหน่อยตอนนั้นเราอยู่ที่ไหนกันบ้าง
อ๋ออยู่บ้านคร
เราตกัใจอยู่นะ
บ ผมอะตอนที่เกิดเหตุการณ์ก็ตอนนั้นเหมือนกำลังงัวเงียเพิ่งตื่นมาพอดีเลยครับกำลังงัวเงียอยู่แล้วอยู่ดีมันก็ไหวเลย อยู่ดีก็แบบรู้สึกว่า ทำไมมันโยกเยกนะตอนแรกก็คิดแหละว่า แต่ว่าในใจอะไม่ได้คิดว่าตัวเองหน้ามืดหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่าไม่เคยเป็นมาก่อนก็เลยคิดว่าไม่ใช่เวียนหัวแล้ว
อ่า
แล้วพอ ใช่ครับจะนั่งงงอยู่สักแป๊บนึงมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็จนกระทั่งได้ยินเสียงโคมไฟที่บ้านมันก้องแก้งก้องแก้งก็โอเครู้เรื่องแล้วแผ่นดินไหวแน่นอน
วิ่งไหมเราพี่นิว
แล้วก็วิ่งลงมาข้างล่างเลยครับ วิ่งลงมาเจอคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่หน้าบ้านพอดีแต่พ่อแม่ก็บอกว่าตอนที่มันไหวอ่ะ ป้าม้าบอก รู้สึกเวียนหัวมากจะเดินขึ้นบันไดยังเดินไม่ได้เลย
ก็คือไม่ได้ไปรับหนู
ฮะ
ปามารับหนูไหม
มากับป้ามาอยู่หน้าบ้านหนูต้องออกไปข้างหน้า
วิ่งไปแล้ว
<laughs> แต่หนู
ปามาเอาขึ้นบันไดไม่ไหว
อยู่หน้าบ้านอยู่แล้วครับป้ามาไม่ได้วิ่งออกไปอยู่หน้าบ้านตอนมันไหวพอดีแต่ว่าเดินขึ้นบันไดเข้าบ้านไม่ไหวเพราะเวียนหัว
เออ
เออแล้วได้โทรหาเฮียอะไรไหมฮะ
อืม
ตอนนั้นเฮียน่าจะ
เฮียไปอยู่ไหนเฮียอยู่ไหน
ตอนนั้นทำงานอยู่ฮะเรามีงาน fitting อยู่ผมอยู่ที่ระทึกมากตอนนั้นผมอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ฮะ
อืม
อุ้ยโอ้ยอยู่ด้วยกันเลย
ใช่ผมมี งานตอนเช้า เออก็แบบว่าตื่นเต้นมากๆเป็นประสบการณ์ชีวิตใหม่มากแล้วก็ มันหลายอย่างเนาะแบบว่ามีคนแบบว่าเจ็บมีคนหลายๆอย่างก็รู้สึกว่าเรามาตามอ่านเรารู้สึกแบบ ใจยังสั่นอยู่เลยเพราะเราอยู่ในเหตุการณ์ที่เห็นผู้คนแล้วก็ร้องโวกเวกโวยวายแล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นคือมันใช้คำว่าหนีตายได้เลยอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
เออ
รู้สึกแบบ
ครับ
เออต้องตายแน่อะไรเงี้ยแต่แบบว่าก็ต้องพยายามเอาตัวรอดมีสติมากที่สุดก็อยากก็เลยแบบว่ามีพอมีสติปุ๊บก็รีบเอกเลยครับบอกทุกคนมีสตินะอะไรเงี้ยใช่
อย่างจังหวะนั้นก็คือจังหวะที่เราเดินไปกับพวกคนหมู่เยอะๆตรงนั้นเลยปะ
ใช่ใช่ผมไปตอนนั้นแรงมากแล้วก็ตอนนั้นแบบว่า
โอ้
เหมือนฟังเสียงอะรอบข้างแล้วเราก็เวียนหัวแล้วแบบว่าตอนนั้นไปทางจอดรถแล้วทางหนีไฟลงมาผมน่าอยู่ชั้นห้าชั้นหกครับผม
โห
โอ้
ตื่นเต้นมากเออ
ของเรามันสั่นยังไงพี่ซีที่เราแบบรู้สึกได้เราต้องวิ่ง
อืม
ก็ตอนแรกสั่นอย่างเงี้ยครับผมตอนแรกคันชั้นบนทำอะไรกันอะไรเงี้ยแล้วก็เห็น chandelier มันส่ายแล้วไม่ใช่ละแล้วก็ทุกคนก็เริ่มวิ่งไปแล้วผมแบบ
อ่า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 
stun อยู่อะเออแล้วก็ไปกับ
อ่า
AR อะไรก็รีบลงไปอะไรเงี้ย
จังหวะนั้นมีโทรหาไลน์หาน้องนิวบ้างไหมทำอะไรอยู่วิ่งวิ่งลงมายัง
ทำอะไรอยู่ก็บอกหนูเป็นห่วงบอกหนูเป็นห่วงอะไรเงี้ยเพราะว่าที่บ้านก็โทรมาหรืออะไรโทรมาอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าสายแรกจะเป็นสายที่ รักเราที่สุดพี่ซีเป็นสายที่อะไร
<laughs>
อ่
คะ
ยังไม่น่าจะเป็นสายแรกของหนูนะ
ะ
พี่ซีเป็นสายที่อะไรคะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับไม่บอก
<laughs>
<laughs> กิฟเหรอ
<laughs> เม็ดไม่บอก
เออแต่ตอนนั้นคือแบบว่ายิ่งใหญ่มาก
อืม
ตอนนั้นแบบโอ้โหแบบ มันเป็น moment ที่ยิ่งใหญ่มากๆอะแล้วตอนนั้นกว่าจะกลับบ้านนะ5 ชั่วโมงไงแล้วแบบโอ้โหกว่า
อืม
เขาก็คืออยู่ข้างนอกกับเขา
จะถึงบ้าน ใช่ผมอยู่ข้างนอกแล้วตอนนั้นก็เจอเพื่อนๆลงมาเหมือนกันฮะแต่ว่าบังเอิญเจออะไรเงี้ยแล้วก็หาทางกลับรถติดมากเลย
ครับ
ปิด BTS ปิดทางด่วนอะไรเงี้ย
อืมอย่างพอเกิดเหตุอย่างงี้ครับมันได้รู้สึกว่าเราชีวิตมันแบบอันนี้ไหมต้องทำให้เต็มที่ไหมหรือยังไงบ้างไหมครับ
อืม
ก็ตอนแรกมีความคิดว่าจะซื้อคอนโดก็ทำให้รู้สึกก็ไม่กล้าซื้อคอนโดอะไรเงี้ยฮะเออ
จริงเหรอ อืม
มันทำให้เราเรียนรู้อะไรบ้างสำหรับการแบบแผ่นดินไหวครั้งนี้เพราะเป็นเหมือนครั้งแรกของหลายหลายคนด้วย
ของหลายๆ
ใช่ผมรู้สึกว่าเจอแผ่นดินไหวครั้งแรกที่ใหญ่มากๆของในไทยอย่างเงี้ยรู้สึกว่า ตัวเราเองยังไม่ มีเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบเวลาการรับมือ
การรับมือ
เออ
ที่รวดเร็วพอครับเพราะว่าถ้าผมอยู่ในห้างหรือว่าอยู่คอนโดอย่างเงี้ย เจออย่างเงี้ยน่าจะอึ้งก่อนจริงๆเจอปุ๊บเราควรจะแบบรีบรับมือเลยแบบ
อืม
อ่าใช่
จะวิ่งลงจากตึกหรือว่าถ้าเราอยู่แบบชั้นน้อยๆจะหลบใต้โต๊ะอะไรอย่างงี้ก็ได้ ซึ่งพอเจออย่างนี้ก็รู้สึกว่า หลังจากนี้นะต้องหาข้อมูลอะไรพวกเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เยอะขึ้นเลยครับ
เราอยากให้มีแบบการแจ้งเตือนหรือว่าอะไรไหมเพราะว่าหลายๆหลายๆคนเขาก็พูดถึงเรื่องนี้กัน
อันนี้อยาก ใช่จริงๆผมอยากให้มีนะอยากให้มีมากๆเพราะว่าอย่างตอนไปต่างประเทศนะครับรู้สึกว่าประทับใจกับเรื่อง SMS
อืม
ใช่เป็น SMS ใช่ไหมครับหรือว่าเป็นการแจ้งเตือนของเขาอ่ะซึ่ง
ใช่ SM
ไม่ว่าเราทำอะไรอยู่มันก็แจ้งเตือนนะแล้วแบบมีเสียงขึ้นมาด้วยแล้วก็สั่นแรงมากซึ่งคิดว่าอันเนี้ยจำเป็นมากๆเลยนะครับใช่อยากให้
ครับ
ประเทศไทยมีแบบนี้บ้างครับเพราะว่าพอเกิดจริงๆก็
อืม
อาจจะเข้าใจนิดนึงว่าปกติแล้วประเทศไทยไม่ได้เกิดแผ่นดินไหวบ่อยๆครับก็หลังจากนี้ คือมันเกิดขึ้นแล้วหลังจากนี้ก็หวังว่าจะมี
ระบบความปลอดภัย safety
มาตรการเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับ ใช่
พี่ซีอะคะอยากให้แบบว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็จริงๆก็เหมือนหนูเลยครับจริงๆเรามันก็ไม่ได้เกิดบ่อยจริงแหละแต่ก็พอเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องหาจุดป้องกันไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างก็ตามแต่หรือว่า SMS หรือการแจ้งเตือนก่อนเพราะว่ามันสามารถทำได้เพราะมันมีเขาเรียกอะไรมันก็มีเครื่องมือของเขาในการแบบตรวจจับสัญญาณตรวจจับอะไรต่างๆเนี่ยครับก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามีสติแล้วก็มีแนวทางแบบแก้ไขป้องกันเบื้องต้นด้วยตัวเองก่อนก็เหมือนอย่างที่หนูบอกว่าต้องศึกษา ไอการดูแลเบื้องต้นของเราก่อนแล้วก็ทาง ประเทศไทย ก็เออหาระบบอะไรที่มาป้องกันแบบคนไทยชาวไทยเพราะว่าทุกวันนี้ยังเห็นข่าวมันก็ยังไม่จบไม่สิ้นยังหาคนแบบไม่พบเจออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเพิ่งคุยกับแม่ได้ไม่นานอ่ะโอ้โหกว่าแบบ ถ้าเราติดอยู่ในนั้นแล้วเจ็บป่วยมันทรมานมากจนกว่าเราจะแบบหมดลมหายใจเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าน่าสลดใจอะไรเงี้ยก็เป็นห่วงทุกคนก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยมากที่สุด
อืม
อ่ะไปเรื่อง photobook บ้างฮะอัปเดตนิดนึงฮะมันยังไงฮะจะได้เห็นเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างครับ อุ๊ยได้แล้วเหรอ ได้อย่างนะ
อ่ะยาว
มีไหมจะมีไหม photobook
มี
<laughs> มีครับตอนนี้เล่มเป็นเล่มที่สามแล
เล่มที่สามครับผม
เออ้
วใช่ครับ
เล่มนี้ก็สดใสปุ๊กปิ๊กน่ารักครับผม
เล่มนี้แบบก็มีปล่อยรูปออกไปหลายหลายชุดแล้วเหมือนกันใช่ทุกคนน่าจะได้เห็นความสดใสความร่าเริงนะครับแล้วก็มีแบบว่าเล่นน้ำด้วย
มีความสีสัน
summer เหรอคะ
เรียกว่าเป็น
summer
เข้าสงกรานต์พอดีเลยครับมีฉีดน้ำรูปตอนฉีดน้ำน่ารักมากเลย
เหมือนพีสงกรานต์ฮะแสงสวยแสงสวย
แล้วซีนุนิวจะมีความขี้เล่นน่ารักหรือว่ามา way ไหนคะ spoil หน่อยได้ไหม
ก็ ปกติเราก็จะทำหลายหลาย mood เนาะแต่อันเนี้ยจะแบบค่อนข้างสดใสแล้วก็มีแบบว่าอาจจะโรแมนติกนิดหน่อยด้วยครับ
เออ
ใช่นิดหน่อยพอครับผม
โรแมนติกนี่
เออ
เล่มก่อนโรแมนติกมากแล้ว
อ่า
เล่มนี้ลดหน่อย
หน่อย
แต่เล่นน้ำต้องมีแบบเซ็กซี่นิดนึง
ถอดเสื้อฉ่ำไหมถอดเสื้อฉ่ำไหมเป็นแบบ
เออแบบ
ก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าภาพที่ปล่อยมาไม่ค่อย spoil เท่าไหร่
เออ
เออ
เพราะเดี๋ยวไม่มีคนซื้อไม่มีคนอุดหนุนฮะจริงๆมีภาพที่สวยมากฮะหลายหลายแบบมากครับผม
อ่า มีรูปลับไหมรูปแบบ secret ที่แบบเฮ้ยในนี้เซอร์ไพรส์แน่นอนอ่ะ spoil ไปนิดนึงสิ
หนูว่ามีไหม
เอ่อ
เฮียว่ามี
หนูว่ามีอยู่แล้ว
เออ
ชอบรูปหนึ่งชอบรูปหนึ่งไม่ใช่รูปหนึ่งนี่มีหลายรูปหลายซีน
อืมคิดว่าทุกคนถ้าได้ไปแล้วเปิดดูในนั้นน่าจะแบบว่าโอ๊ย
เอ้
เออ
ใช่เก็บเป็นความทรงจำ
ย
ฮอปเหรอ
อุ้ยยังไงนะคะอุ้ยยังไงนะ
โอ๊ยแบบโอ๊ย
อันนี้ feel ไหนหนู
ฟินปะ
อุ้ย
แบบ
อุ้ย
นิดนึงครับ
ว่าแบบฟินเลยไหมเออ
เออ
แสดงว่ามันต้องมีช็อตที่เราแบบว่าแบบ
<laughs> มันน่ารัก
อยากจะเซอร์ไพรส์แฟนๆแบบมีคิดกันเองอะไรอย่างงี้ไหมแบบเออเฮียเรามาทำแบบนี้กันดีกว่า
มีบ้างมีบ้างครับมีบ้างครับไม่ค่อยเสิร์ฟเท่าไหร่ช่วงนี้
เสิร์ฟเสิร์ฟ แสดงว่าไปเสิร์ฟใน photobook แทน
เออ
ในนั้นก็เสิร์ฟอยู่บ้างครับ
<laughs> มีบ้างมีบ้างครับผม
อ่ะเริ่มอะไรเมื่อไหร่ยังไงลองได้ไหมขายเมื่อ
ใช่
ขายนิดนึง
ไหร่ขายยังไงขายฝาก
ตอนนี้ก็ขายแล้วเรียบร้อยนะครับก็อยากอวยพรทุกคนเลยให้ได้ fansign นะเห็นทุกคนบอกว่าโอ๊ยขอให้อวยพรหน่อยยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่
อืม ซื้อแล้วซื้อแล้ว
เออซื้อแล้วด้วยโอ
อ๋อได้มา fansign ครับผมขอบคุณมากที่ทุกคนแบบ
้
อ่า
อุดหนุนตั้งแต่เล่มแรกเล่มสองเล่มสามเลยนะครับผมก็เก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็จะมีเล่มต่อๆไปเรื่อยๆก็รอติดตาม
อ่าอีกหนึ่งเรื่องพี่ซีเพิ่งไป fashion week มา
ครับผมใช่ไป
เป็นยังไงบ้าง
สนุกฮะเราส่วนตัวเราชอบแฟชั่นอยู่แล้วเงี้ยแล้วเราได้มีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบแต่งตัวอะไรเงี้ยชอบถ่ายรูปแล้วก็ไปเจอเจ้าของลูกชายของทาง Ralph Lauren ด้วยก็ดีใจฮะเดวิดลอเรนอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้ไปทุกครั้งฮะ
กับลูกไหล่กับลูกไหล่
ใช่ผม FC มาก ผม FC จุงกีมากก็ตื่นเต้นฮะเขา friendly มากฮะ friendly ตอนแรกคิดว่าแบบว่าจะแบบกันไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปจริงๆผมอยากถ่ายเขามากบอกทีมไทยอะอยากถ่ายรูปกับเขามากแล้วก็เจอจุงเกียรติคริสตันฮะ น่ารัก friendly มากครับผม
หลายคน
เขาบอกว่าเป็นเฟรมพระเจ้า
เออเอ
ผมมันได้เป็นพระเจ้าจุงกีเลยครับผมเออ น่ารักน่ารัก
จังหวะนั้นเรากรี๊ดแม้ในใจแบบเห็นหน้าปุ๊บแบบเฮ้ยไอดอลเราอะไรอย่างงี้
ก็มีทีมงานถามอุ้ยยังกับเป็นแฟนคลับไปเนาะเอาใช่ครับแฟนคลับแล้วเราก็บอกว่าเราไม่ปิดก็เราอยากถ่ายรูปอยากถ่ายแล้วก็ยกมือถือมาเก็บ
เออ
moment อะไรเงี้ย
เออ
เออชอบ
เออ นุนิวนุนิว cheer up
ได้บอกผมก็บอกเขาว่าเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมมากเก่งมากเขาก็บอกว่าแฮ่น่ารักอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ที่จริงก็พูดภาษาเกาหลีเลย
ภาษาอังกฤษนะฮะนิดนึง พูดภาษาเกาหลีไม่ได้
นุนิว cheer up พี่เขายังไงบ้างคะรอบนี้
อ๋อ ก็มีไปแอบส่องในทวีตครับใน
แอปซอง
X X
ให้กำลังใจใน
<laughs> โอ๊ยติด
S
ใน X ครับแล้วก็ให้กำลังใจด้วยใช่แอบส่องอยู่ว่ารูปเลิศมาก
เออ
ตั้งแต่ตอนอยู่สนามบินแล้วครับ
แล้วมี moment หนึ่งอยากเล่ารู้สึกว่ามันเป็น moment ที่ พิเศษดี
เออ
คือผมเจอแล้วคนมันเยอะมากใช่ไหมฮะแล้วก็เจอคริสตัล แล้วเดินสวนกันอ่ะแล้วเขามองหน้าผม แล้วเขาพูดว่า ถ้าจะไม่ผิดมีชื่อหนึ่งแล้วทำหน้าแบบว่าเหมือนคนหน้าคล้ายอ่ะแล้วเขาบอก พูดชื่อละโอปป้า แล้วนี่บอก
เหรอ เหรอ
อ่ะไม่ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วเขาบอกอ๋อ อะไรเงี้ย
อ่าแสดงว่าเราก็มีความเกาหลงเกาหลีไหม
แล้วตอนนั้นผมก็คิดอย่างนั้นเลย
ใช่นะ
เออ
ว่าอ๋อเราหน้าเหมือนเกาหลีเหมือนกันแบบคริสตัลเลยทักแบบว่าเออโอป้าอะไรเงี้ย
เออ
มันเป็น moment ที่แบบว่าเขาทักว่าโอป้า เออก็เลยแบบเออแปลกดีพิเศษดี
การันเตอร์ดูการันตีจากคนเกาหลีเลย
ฮะ
อ่ะอยากแฟนๆลุ้นอยากให้มีแบบจะได้มีโอกาสได้เห็นไปงานคู่ไหมแฟชั่นวง fashion week คู่อะไรอย่างนี้
โอ้อันนี้ต้องอยู่ในโอกาสของผู้ใหญ่เนาะหนูเนาะ
ก็รอลุ้นละกันเนาะ
ใช่ครับรอดูครับ
อ่ะโอเคเรียบร้อย
โอเค เรียบร้อย
แต่ว่าขอนุนิวเรียกโอป้าแทนคริสตัลหน่อยได้ไหมเรียก
โอป้า
หา
ไม่ปกติถ้าหนูเรียกมันเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่โอป้าป่ะมันต้อง
อายองไง
ฮยองอ่ะฮยองจะเป็นพี
ฮยองฮยองฮยอง่ฮยอง
แต่ว่าโอป้าก็ได้ไม่เป็นไร
โอป้าน่ารักกว่า
เออเนาะอ่ะน้องนิวมาลองสามสองหนึ่งไป
หูโอป้า
เด้
เจ๊ ตลกอ่ะ
เขาหน้าโอเขาหน้าโอป้าหน้าเกาหลีกว่าผมอีกเออ เหงื่อออกแล้วหนู
นิดนึง
อ่ะสองคนกล้องนี้นะลูก